สวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้อู่ PUKA เปล่าพี่
ใช่ครับ เอ่อสวัสดีครับผมเสน่ห์วังสารครับ
รถคันนี้พี่ก็เป็นเจ้าของด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ที่เราเห็นกันในโลกโซเชียล แล้วแปลว่ารถคันนี้เป็น American Style ใช่ไหมพี่
ก็ประมาณนั้นครับ
พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่า American Style เป็นยังไง ครับ
พี่ต้นคุยแทนก็แล้วกันครับเนาะ
อ๋อ พี่ต้นเป็นเจ้าของรถอีกคันที่อยู่ที่นี่เหมือนกัน
ก็คือแกเป็นเจ้าของตรงนี้ด้วย
อ๋อ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่เสน่ห์เขาแนะนำมาให้คุยกับพี่ครับ
ครับผม
เรื่องรถฟอร์ดด้านหลังนี้
ครับ
ว่าพี่แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ผมชื่อต้นภู
พี่ต้นครับ ดูแล้วสมัยก่อนอะคำว่าออฟโรดไม่ใช่แนวนี้เลย
ใช่ครับ
ปัจจุบันมันคือเท่าที่ผมทราบมานะครับ มันคือ American Style
ครับผมในมุมมองหรือความคิดผมผมในแนวของ American Style เนี่ยคนก็จะคิดถึงรถคันสูงๆล้อใหญ่ๆล้นๆอะไรประมาณนี้
อย่างนี้อู่นี้ก็เรียกได้ว่าก็ทำรถเป็นแนว American Style
บางคนอาจจะเรียกแบบนั้นแต่แต่แต่ถ้าอย่างอย่างทางของผมเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสไตล์ออฟโรด
ครับ ก็คือเราสามารถเอาเข้าป่าเข้าเขา
อ่าถ้าแต่งสไตล์นี้ก็สามารถอ่าเข้าได้แต่เราไม่ถึงขั้นกับว่าเข้าไปลุยแบบสมบุกสมบันเหมือนกับพี่ๆที่เขาทำออฟโรดจริง
ที่แบบเอา body ฟาดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าใช่ใช่ครับ แต่ถ้าจะไปแต่งสไตล์ออฟโรดแบบลุยๆแบบนั้นเลยผมว่าหนึ่งอาจจะด้วยด้วยเรื่องของงบประมาณที่ค่อนข้างสูงอย่างที่เราทำทำรถสไตล์สไตล์ออฟโรดแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นรถอ่าสวยงามดูตกแต่งแล้วดูแบบดูดันดูแบบดูเท่ดูมีสไตล์อะไรประมาณนี้ครับ
มันเป็นสไตล์ที่เราเรียกได้ว่า คือให้รถเราสวยงามแตกต่างจากรถเดิมที่เหมือนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ออกจากโชว์รูมเราทำให้เป็นตัวตนของตัวเราเองแบบที่เราชอบ
เพราะว่า ใช่ครับ
คันด้านหลังเนี่ยครับ ได้ข่าวมาว่าคันด้านหลังมันคือรถต้นแบบของที่นี่เลย
ครับผม อ่าใช่ครับก็จะเป็นฝีมืองานสร้างของพี่เสน่ห์
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นแบรนด์ภูคา
อ๋อ
ซึ่งต้นกำเนิดก็มาจากอ่าดอยภูคา
ครับ
จังหวัดน่านนะครับ
โอ้โฮ มาไกลนะครับ
อ่าใช่ใช่ด้วยพื้นเพของของของพี่เสน่ห์เนี่ยก็คือเขาเป็นคนจังหวัดน่าน
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็จากความชอบส่วนตัวซื้อรถมาใช้งานส่วนตัว
ครับ
ก็ลองสร้างลองสร้างมาใส่รถของตัวเอง
อืม
อ่าก็อาจจะโพสต์เฟซบ้างก็เริ่มเริ่มมีคนสนใจ
ครับ
นะพอเริ่มมีคนสนใจปุ๊บก็ก็อาจจะเริ่ม
เป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ คนเริ่มเห็นแล้วว่าแบบรถคันนี้แต่งสไตล์นี้สวยแบบอย่างงี้
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
ครับ คือการที่เราเอารถบ้านมาปรับแต่งให้เป็นสไตล์ออฟโรดเนี่ย เราไม่ต้องพะวงแล้วเราต้องตัดต่อตัวถังหรือทำอะไรให้ส่วนที่มันเป็นจุดสำคัญของรถที่ออกแบบมาจากโรงงานเสียหาย
อ๋ออันนี้อันนี้อาจจะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าอ่าการที่เราสร้างชุดยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ถูกไหมครับ ครับ
ก็คือเหมือนกับเรามีชุดยกเข้ามาเสริมช่วงล่าง
อืม
โดยที่ชุดยกเนี่ยถูกออกแบบด้วยด้วยทีมงานของภูคา
ครับ
นะครับ ให้สามารถใช้กับพวกโช้คเดิมสปริงเดิมปีกนกเดิมได้ก็ถ้าในเรื่องของการมองเห็นในเรื่องของการที่เวลาเราขับขี่บนถนนเนี่ยแน่นอนระยะการมองเห็นเนี่ยเราจะมองได้ไกลมากขึ้น
ครับ
แล้วเวลาเราอย่างกรณีเราขับรถตามรถคันอื่นเนี่ยบางทีเราไม่เห็นเหตุการณ์ข้างหน้า
ครับ
แต่เราขับรถสไตล์ที่มันมันเป็นสไตล์ยกสูงเนี่ยเราสามารถที่จะมองมองเห็นแบบได้ในระยะไกลๆสำหรับคนที่เริ่มเริ่มต้นใหม่ๆงบอาจจะไม่ได้สูงมาก
ครับ ครับ
เขาก็สามารถนำรถที่ standard เดิมๆเนี่ยที่ออกจากโชว์รูมมาเนี่ยนะครับแค่ใส่ชุดยกเข้าไปเพิ่มล้อยางเสริมคิ้วล้อเข้าไปมันก็ทำให้รถเนี่ยดูมีความแตกต่างก็ก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับผม
ก็คือ ครับ เราถ้าหันมาทางเป็นด้านขวาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นตัวนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าโป่งแปะเหมือนกันกับคันนี้ถูกไหมครับ
อ่าครับผมก็จะเป็น
แต่จะมีเสริมที่มาเป็นชุดกันชนหน้าของทาง PUKA
ภูคา ครับผม
ครับผม
อ่าคันนี้ก็จะมีทั้งกันชนหน้านะครับชุดยกกันแคร้งบันไดข้างอ่าก็ก็อันนี้ก็จะ
ก็จะ step คล้ายๆคันนี้ แต่ขาดแค่ไม่มี
ใช่ครับ
wide body ก็คือจะเป็นโป่งแปะเท่ากับแก้มเดิม
อ่าใช่ใช่ ครับก็คือ body เดิม body เดิมของรถนะครับ
พูดถึงสามคันนี้เลยนะครับ สามคันนี้ในความรู้สึกผมว่า เออสามคันนี้เป็นรถที่สไตล์คล้ายๆกัน
ครับ
แต่มีแบบว่าวิธีการที่เราจะเลือกใช้ในชีวิตประจำวันต่างกันบางที ถ้าเกิดเป็นอันนี้บางคนอาจจะรู้สึกกว้างไปใช้งานในซอยลำบาก
ครับ
ก็จะปรับมาเป็นตัวนี้
อ่าฮะ
แต่บางคนใช้กว้างไม่อยากได้แบบกว้างไป แต่อยากได้พร้อมลุยก็จะเป็นสไตล์คันนี้
ครับได้ก็คือมันมันสามารถที่จะจัดทรงได้ได้หลายๆรูปแบบแล้วแล้วแต่ความชอบแล้วแต่งบประมาณ
อ๋อ
<laughs> แล้วแต่งบประมาณของลูกค้าด้วย
พอพอพูดถึงงบประมาณ ผมอยากทราบงบประมาณหน่อยว่า เออแต่ละคันทำเท่าไหร่ครับ อย่างถ้าเป็นชุดคันต้นแบบเนี่ยครับ
เอ่อถ้าคันต้นแบบถ้าถ้ามองถ้าเรามองแค่ชุดยกนะ
ครับ
ถ้าชุดยกเนี่ยคันนี้ยกแปดนิ้วก็เฉพาะชุดยกตัวนี้ยังไม่เกินสี่หมื่นเฉพาะชุดยกนะ
ชุดยกไม่เกินสี่หมื่น
ใช่
สี่หมื่นก็คือหล่อแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรเลยสี่หมื่น
ใช่ใช่ แค่ชุดยกอ่าอันนี้เรายังไม่รวมล้อยางนะ
ครับ แต่แต่พูดถึงสี่หมื่นแล้วได้สูงขนาดนี้ไปเพิ่มตังค์อีกประมาณอ่ะผมให้เลยไม่น่าเกินสี่หมื่นป่ะครับ
อ่า ครับ
รวมล้อยาง
เอ่อ นะครับแล้วแต่ขอบมันก็มีตั้งแต่สอง สองหมื่นห้า สามหมื่นห้า สี่หมื่นห้าแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ
ครับ
ล้อยางเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบสไตล์ไหนเลย
ผมผมขอขายของแป๊บหนึ่งนะ
อยู่อยู่ <laughs> ได้ครับ
<laughs> Lenso ก็กำลังจะมีล้อสไตล์นี้มาแล้วที่เราถ่ายคอนเทนต์นี้รัวๆเลย
อ่า อืม
เพราะว่าล้อสไตล์นี้ก็เราจะมาในราคาที่จับต้องได้
ครับผม ครับ
แต่เรายังไม่บอกว่าจะเท่าไหร่ แต่พูดแน่ๆว่ามาแน่
อืมนี่ทาง PUKA ก็อยากรอชมล้อของ Lenso เผื่อจะมีโอกาส
ครับแต่ ครับ จะได้ดูว่าสไตล์กันโอเคครับ
มาสวมใส่กันสักหน่อย <laughs> ยางสามเจ็ด
ครับ
อ่าล้อประมาณขอบยี่สิบออฟลบสี่สิบสี่
ครับ
อ่าแล้วก็รวมชุดยกดันถึงแปดนิ้วเนี่ยอ่าโช้คเดิมปีกนกเดิมสปริงเดิมเนี่ยแสนต้นๆครับผมได้ได้แบบนี้เลย
แสนต้นๆแสน
ใช่ครับใช่ครับ
เอากำเงินมาประมาณแสนหนึ่งมีทอนไหมครับ
อ่ามีทอน
แสนหนึ่งมีทอน
อาจจะมีทอน
คือแสนหนึ่งคุณก็หล่อได้แล้วว่าง่ายๆ
ใช่ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดเราขยับมา อ่ะ อันนี้เป็นชุดยก แล้วก็มีโป่งแปะมีอะไรนิดๆหน่อยๆ
ครับ
พอขยับมาเป็นมีกันชนหน้า มีบันไดข้าง
อือฮึ
มีเอ่อกันชนหลัง มีแก้มหน้าเป็นรถคันนี้
ครับ อ่าถ้า ถ้าถ้าเรามอง นอกจากเมื่อกี้เมื่อกี้เราแสนต้นๆใช่ไหมเป็นรถอ่าสไตล์เดิมๆกระจังหน้าเดิมกันชนหลังเดิม
ครับ ครับผม
อ่าโช้คเดิมปีกนกเดิมแต่ถ้าอยากขยับให้มันมีความแกร่งมากขึ้น
ครับ
อาจจะเพิ่มมาเป็นกันชนหน้ากันชนหลังบันไดข้าง
อืม
อ่าก็ยังไม่เกินก็ยังอยู่ราวๆแสนห้าก็เพิ่มมาอีกนิดหน่อย
แสนห้าเพิ่มตังค์อีกสี่หมื่นก็คุณได้ทรงแบบดุเลย
อ่าครับผม อ่าโดยประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดบางทีสี่หมื่นมัน wide body แล้วขับเทอะทะไปก็ขยับมาที่ body นี้ได้
ใช่ก็ก็คือไม่ไม่ต้องเพิ่มตังอะไรก็ก็เราก็แค่ใส่ อาจจะ
เป็นโป่ง
ใส่กันชนหน้าอ่าบันไดข้างกันชนหลังอะไรประมาณเนี้ย
เอ่อแล้วก็มี กันแข้ง อะไรนิดหน่อย ให้ดูดุขึ้นแล้วก็
ครับ ครับก็ประมาณแสนกลาง
ไปเสริม โป่งแปะ ก็คือสามคันนี้ครับ คุณกำเงินมาไม่เกินแสนห้าคุณได้รถสไตล์ American Offroad หรืออยากให้เป็นสไตล์ของตัวเองคุณก็ได้กลับไปเลย
ๆใช่ครับ ครับผม ครับ
บางคนอาจแบบมามาเห็นรถแบบนี้ ว้าว ใช้ชีวิตประจำวันได้ยังไง
ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือรถที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ชีวิตประจำวันจริง ๆ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาไว้แบบโชว์อย่างเดียว
อ่าใช่
บางบางคนเขาอาจจะโชว์เพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าเออชอบความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตขับรถเล็ก ๆ หรือขับอะไรที่มันแบบว่าสบายจริง ๆแต่ถ้าเกิดแบบพี่ก็คือแบบ
ครับ
ไม่ได้ซีเรียสเลยกับที่ไซส์ใหญ่ขึ้นก็เหมือนรถอเมริกันจริง
อ่าไม่ไม่
ๆ อย่าง muscle car ที่แบบ full size เต็มเลนเหมือนคุณขับ
อืม
Hummer เอช วัน นะครับ
ครับ
ที่แบบไซส์เต็มเลน แต่อันนี้มันเป็น Ford Ranger ที่ถูกไปทำให้ไซส์เท่า Hummer เอช วัน แค่นั้น
อือฮึ
ครับ คือมันก็ไม่มีปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันเลยสักนิด
อ่า ไม่มีฮะอยู่ที่ความชอบเพราะว่าเรา
ครับ
เราทำรถ เราก็ต้องใช้รถที่เราทำ
ครับ
อ่าลูกค้าถึงจะได้เห็นรถรถที่เราทำใช่ไหม
ครับผม
เออถ้าเราเราทำรถสไตล์แบบนี้ทำสไตล์ยกสูงสไตล์ออฟโรดแล้วเราไปใช้รถเก๋ง
ครับ ครับ
มันมันก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้โฆษณา
ครับ
<laughs> งานที่เราสร้างผลงานออกมาประมาณนี้
พูดถึงว่า ฝากอู่นี้ไว้ให้หน่อยครับว่าที่ PUKA อยู่ที่ไหนครับ แล้วก็มีทำอะไรบ้างครับที่นี่
อ่าก็ ครับผม
ครับผม
ก็ในส่วนของ PUKA ออฟโรดนะครับเราก็จะแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับทำช่วงล่างยกสูงนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เป็นตัวประเภทงานตกแต่งกันชนหน้าบันไดข้างนะครับ กันชนหลังนะครับพวกกันแคร้ง ก็คือ จัดทรงรถ สไตล์ออฟโรดเนี่ยคือให้ให้ดู ให้ดูเท่ให้ดูหล่อให้ดูบุกบืนขึ้นแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในชีวิตประจำวัน นะครับก็สามารถใช้ได้ในงานปกติทั่วไปเพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาโชว์ได้เนี่ยคงจะไม่ใช่แหวนนาฬิกา
ครับ นึก
แต่ผู้ชายสิ่งที่ผู้ชายโชว์ได้เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งรถ
ครับ
ที่มันมันเป็นความภาคภูมิใจลึกๆของผู้ชายนะ
จริงๆไม่ขับยากนะผมว่า
ขับไม่ยากครับขับไม่ยากเพราะว่า
เพราะว่าจากที่เมื่อกี้ได้ลองขึ้นไปนั่งขึ้นไปอะไรก็คือ feel มันทัศนวิสัยกลับดีกว่ารถเล็กแต่เราแค่ต้องพะวงด้านข้างพะวงอะไรนิดหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ครับก็ก็มีก็มีผู้หญิงเขาก็ชอบสไตล์นี้ก็เยอะนะครับ แต่ถ้าอยากแต่งรถสไตล์ออฟโรด ก็นึกถึง PUKA ออฟโรดแล้วกัน
ครับ
นะครับก็ของเราก็จะอยู่ที่เลียบด่วนมอเตอร์เวย์นะครับถนนลำลูกกานะครับใกล้ๆมอเตอร์เวย์เลยลงมอเตอร์เวย์ลำลูกกามาก็ไม่ไกลนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook หรือในกลุ่ม PUKA ออฟโรดได้นะครับ
ลิงก์ไว้ด้านบนเลย
อ่าครับผม
ครับ
เราก็จะ แนะนำให้คำปรึกษาถ้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการยกรถนะครับว่าอยากยกสไตล์ไหนยกประมาณกี่นิ้วนะครับงบเท่าไหร่ นะครับซึ่งเราก็จะให้คำแนะนำก่อนสามารถปรึกษาได้หมดทำไม่ทำไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า คนเราเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่ ยิ่งเขาอยากรู้มากเท่าไหร่แล้วเขาเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันสามารถทำให้การตัดสินใจเนี่ยในการทำรถมันง่ายขึ้น นะครับหรือ อยากเห็นของจริงเห็นแต่ในเพจเห็นแต่ในรูปก็สามารถเข้ามาได้นะครับเข้ามาที่ที่ PUKA ออฟโรดได้เลยมาดูของจริงได้เลยนะฮะเรามีรถที่ใช้งานจริงยกจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดยกแปดนิ้ว ใช้โช้คสปริงนะครับ ปีกนก standard จากโรงงานหรือจะเป็น ช่วงล่างที่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงอะไรไปเรียบร้อยเพื่อปรับเปลี่ยนให้รถมันมีความนุ่มนวลหรือว่ามีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับก็มาที่ PUKA ออฟโรดได้เลย ครับผม
ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณกับพี่ที่ให้ความรู้เรามากเลยครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวยังไงลองติดตาม อี พี ต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงและเรายังไม่จบแน่นอนกับสไตล์ American Offroad เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ